สวัสดีครับ อยู่กับอาร์เมอร์เพชรยนต์นะฮะตอนนี้นะฮะอาร์มอยู่ที่บริษัท เพชรยนต์สาขา เสรีไทย 68 แยก 1 นะฮะตอนนี้ฮะอาร์มมี Toyota Altis สวยๆ มาให้ดูนะฮะตัวนี้นะฮะเป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2019 นะฮะตัวนี้นะฮะเป็นโฉม All New บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะฮะคันนี้นะภายในนะฮะออปชั่นมาเต็มนะฮะอ่ะบอก rate ราคากันก่อนนะฮะตัวนี้นะฮะราคาซื้อสดอยู่ที่ 519,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 8,800 บาทเท่านั้นเองนะฮะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะฮะเป็นสีบรอนเทานะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ มาในส่วนของด้านหน้าของรถนะฮะตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าสวยมากๆนะฮะเป็นโฉม Body Change นะฮะโฉม All New สวยๆแบบนี้เลยนะฮะตัวกระจังหน้านะฮะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำนะฮะสวยๆแบบนี้เลยอ่ะมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ สวยๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาชมไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้านะฮะตัวนี้นะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะดวงใหญ่ๆ สว่างสะใจแน่นอนนะฮะมาพร้อมกับหลอดไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดไฟฮาโลเจนแบบนี้แล้วก็มี Daytime Running เป็น LED มาให้ 2 ดวงแบบนี้เลยนะฮะสวยงามมากๆนะฮะคันนี้นะฮะตัวนี้นะฮะไมล์อยู่ที่ 100,000 โลเท่านั้นเองนะฮะประวัติศูนย์นะฮะทุกหมื่นโลนะฮะรับประกันแน่นอนนะฮะตัวนี้นะฮะบอกก่อนนะว่าเป็นรถสำนักงานนะฮะ รถสำนักงานดียังไงนะฮะเขาเข้าศูนย์เช็คตลอดนะฮะบอกเลยว่าสภาพใหม่ๆ ปิ๊งๆแน่นอนนะฮะไม่เคยโดนชนหนักนะครับ ไม่เคยจมน้ำนะฮะคันนี้นะฮะบอกเลยว่าสวยแน่นอนฮะเรามาดูกันดีกว่า ตัวกันชนหน้านะฮะตัวนี้นะฮะจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย มาพร้อมกับเลขทะเบียน 1346 แบบนี้นะครับ ใครสนใจนะฮะอย่าลืมนะฮะโทรมาที่ 0622680068 นะฮะเดี๋ยวเราอาร์มพาไปดูล้อกันต่อนะครับ ยางนะฮะตัวนี้นะฮะได้เป็นยางปี 22 ไปเลย ยางใหม่ๆ ดอกยังมี ขอบยังลึกอยู่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลย ได้เป็นล้อแม็กสีบรอนซ์เงินนะฮะ ขอบ 16 นะฮะเป็นดิสเบรก ABS 4 ล้อไปเลยนะฮะคันนี้นะฮะบอกเลยว่าสวยงามมากๆอาร์มพาไปดูก่อน ภายในนะฮะไม่มีสนิมนะฮะสวยๆแบบนี้เลยซุ้มโช้คเบ้าโช้คยังสวยงามอยู่นะครับ ขออภัยนะฮะกล้องไม่โฟกัสนิดนึงนะฮะ เห็นไหม เงาเงางามๆเลยครับ ตัวรอยต่อนะฮะยังแนบสนิทชิดต่อกันนะฮะสวยๆแบบนี้นะฮะมีที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับ รับประกันเลยว่ารถเราไม่เคยโดนชนหนักนะฮะไม่เคยตัดแต่งห้องเครื่องนะ แล้วก็เรารถเรานะฮะไม่เคยจมน้ำมาก่อนนะบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้รับประกันนะครับ มากันที่กระจกมองข้างนะฮะตัวนี้นะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ มีไฟเลี้ยวมาให้ตัดกับสีดำด้านเลยนะครับ ตัวเส้นสายนะฮะตัวนี้นะฮะจะเป็นเส้นตรงนะฮะ พาดยาวผ่านประตูทั้งสองบานเลยจนถึงท้ายรถเลยเป็นเส้นตรงๆแบบนี้นะฮะไม่มีรอยบุ๋มไม่มีรอยยับนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ คันนี้นะฮะมีเขาเรียกว่าระบบ แอร์แบ็กมาให้7จุดนะฮะบอกเลยว่าตัวนี้ปลอดภัยมากๆนะฮะมาพร้อมกับ โครงล้อนะฮะที่เปลี่ยนฮะจากรุ่นเก่าที่เป็นคานนะฮะตัวนี้นะฮะได้เป็นระบบปีกนกฮะทั้ง4ล้อเลยเวลาขับบอกเลยว่าคันนี้นะฮะน้องๆแคมรี่เลยนะครับ เดี๋ยวอามพามาดูตัวข้างในรถกันดีกว่า ภายในรถนะฮะตัวนี้นะฮะจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจตัดกับสีเทาทรงสปอร์ตแบบนี้เลย เป็นแบบนี้นะฮะได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับเครื่องเล่นวิทยุ FM AM CD นะฮะมีช่องเสียบ AUX USB มาให้พร้อมนะฮะแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น กระจกนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะฮะมีกระจกออโต้มาให้1บานทางฝั่งคนขับนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะฮะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ สวยๆเลยเดี๋ยวอาร์มพามาแงะ ยางกระดูกงูให้ดูว่าสวยงามยังไงรถเรานะฮะรับประกันโครงสร้างจริงๆนะครับ ตัวเขาเรียกว่าโครงสร้างของรถนะฮะยังสวยงามอยู่นะฮะเม็ดอาร์ตยังสวยงามเรียงตัวเป็นแนวเป็นระเบียบอย่างนี้นะฮะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวรอยบิ่นนะครับ อาร์มขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ โครงสร้างนะฮะบอกเลยว่าทางเพชรยนต์นะฮะรับประกันนะฮะ บอกเลยว่ารถเราไม่เคยโดนจมน้ำนะครับไม่เคยโดนชนหนักนะฮะรับประกันโครงสร้างแต่ แน่นอนครับ รถคันนี้นะครับที่อย่างที่บอกไปเป็นรถสำนักงานนะครับ ตรวจเช็คระยะศูนย์ตลอดนะฮะ หัวน็อตนะครับของเรานะฮะยังไม่เคยโดนเคลื่อนโดนไขนะครับยังสวยๆแบบนี้เลยเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่นะฮะอาร์มซูมให้ดูแบบใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ประตูหลังดีกว่าเรามาดูโครงสร้างประตูนะฮะ บอกก่อนนะฮะตัวนี้นะฮะมือจับประตูนะเปลี่ยนเป็นสีโครเมียมแล้วนะฮะจากรุ่นก่อนที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นลายคิ้วโครเมียมนะฮะตัวนี้นะฮะได้เป็นสีโครเมียมแบบเต็มๆเลยสวยๆแบบนี้เลยนะฮะโตโยต้าจัดมาให้ครับ ใครนะที่กำลังมองหารถที่คุ้มค่านะฮะขนของได้เยอะขนคนได้เยอะนะฮะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะ เดี๋ยวอาร์มให้ดูโครงสร้างข้างหลังนะครับ แงะให้ดูกันสดๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับตัวเม็ดอาร์ตนะฮะของเรานะฮะยังสวยงามอยู่นะครับไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นจุดรอยเขาเรียกว่ารอยเม็ดอาร์ตนะฮะที่มาจากทางโรงงานแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวอาร์มเปิดให้ดูตรงจุดรอยคีบสีที่มาจากโรงงานนะฮะ ใครนะที่หารถมือสองอยู่นะฮะต้องดูตรงนี้นะครับว่ารอยคีบสีนะฮะยังเดิมๆอยู่หรือเปล่า ถ้าแบบนี้นะฮะ ถ้าคุณลูกค้าไปเปิดเจอที่ไหนนะฮะที่มันไม่มีรอยคีบสีนะฮะให้คุณลูกค้าสงสัยไปก่อนเลยว่าอาจจะเคยโดนชนหนักหรืออาจจะเคยแบบว่าโดนทำสีมาก่อนนะฮะแต่รถเรานะฮะรับประกันเลยว่ารถเราไม่กลับสีนะฮะบอกเลย สวยๆแบบนี้เลยนะฮะรอยคีบสีจากทางโรงงานยังมีอยู่นะครับ อาร์มเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวอาร์มพาไปดูทางด้านหลังของรถดีกว่าว่าสวยงามยังไง ตัวนี้นะฮะไฟท้ายนะครับในส่วนของ ขออภัยในส่วนของไฟท้ายนะจะได้เป็นไฟ LED แบบนี้เลยนะฮะ ไฟท้ายคมๆเฉียวๆกันไปเลยนะฮะ บอกก่อนเลยว่าจุดต่างของตัวนี้นะฮะจากตัวรุ่นก่อนนะฮะเขาจะไม่มีโลโก้ตัวเขาเรียกว่า ตัวบอกรุ่นมาให้ทางท้ายรถนะฮะ ตัวนี้เป็น 1.6G เห็นไหมครับตรง ขวามือนะฮะเขาจะไม่มีตัว เขาเรียกว่าตัวบอกรุ่นมาให้นะฮะตรงนี้นะฮะเอาออกไปแล้วนะฮะเพื่อความสะดวกและความสบายใจของคนขับนะฮะโตโยต้าเขาคิดมาอย่างดีเลย ตัวนี้นะฮะมีเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์มาให้2จุดแบบนี้นะฮะในส่วนของท้ายรถนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะฮะเลขทะเบียน1346นะฮะ ตัวฝากระโปรงนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นเส้นโครเมียมแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยครับ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็นแบบว่าโลโก้โคโรล่าอัลติสนะฮะเป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวอาร์มขออนุญาตเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูนะฮะเดี๋ยวอาร์มพาไปดูเลยว่าเปิดตรงไหนนะฮะพอดีว่าตอนนี้กุญแจไม่ได้อยู่กับตัวนะครับ ในส่วนที่ใครนะฮะไม่ได้แบบกุญแจไม่ได้อยู่กับตัวนะฮะเปิดตรงนี้ได้นะครับ มันจะอยู่ตรงเท้าของคนขับนะฮะตรงนี้แค่ งัดขึ้นทีนี้ฝากระโปรงของเราก็จะเปิดแล้วนะฮะบอกเลยว่าภายในกว้างมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวอาพามาดูนะครับ เราเปิดมานะฮะตัวนี้นะฮะบอกเลยว่ากว้างมากๆนะฮะ สามารถแบบเอาคนเข้าไปนอนได้เลยนะฮะภายใน กว้างมากๆนะฮะ สามารถขนของได้หลากหลายนะใครสายแคมปิ้งนะครับใครสายขนของฮะตัวนี้บอกเลยว่าจุของได้เยอะมากๆนะฮะสวยๆแบบนี้นะฮะ Toyota Altis ครับ เดี๋ยวอาร์มพามาดูโครงสร้างของฝากระโปรงกันนะฮะ ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่ารับประกันโครงสร้างนะฮะสีนะฮะยังเดิมๆจากโรงงาน ตัวฉนวนกันร้อนนะฮะเดิมๆจากโรงงานสภาพยังดีอยู่น้องๆป้ายแดงเลยนะฮะสวยๆแบบนี้เลย ฝากระโปรงนะฮะตัวซีลนะฮะยังนิ่มๆอยู่เลย สามารถเอาเล็บจิกลงได้นะฮะใครไม่เชื่อนะฮะมาหาอาร์มได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะสาขาเสรีไทย 68 แยก 1 นะฮะ เอาเล็บมาจิกดูได้เลยอาร์มแบบว่า ให้ทดลองเลยนะฮะเอาเล็บมาจิกได้นะมาลองหัดขับมาแล้วไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ได้ลองหัดขับมาลองขับรถดูได้นะฮะที่สาขาเสรีไทย 68 แยก 1 นะฮะ อาร์มเปิดยางอะไหล่ให้ดูแล้วกันนะครับ เปิดมานะฮะตัวนี้นะฮะยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะฮะดอกลึกๆแบบนี้เลยลายลึกๆนะฮะยังไม่เคยใช้เลยนะฮะยางตัวนี้นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับอะไหล่เครื่องมือเรียบร้อยนะฮะ ตัวเม็ดอาร์ตของตัวโครงสร้างนะฮะยังอยู่ครบนะฮะสวยมากๆฮะอาจจะมีรอยถลอกนิดนึงนะฮะเพราะว่าเป็นรถที่แบบว่า มันโดนเสียดสีกันนะฮะเวลาเราขับนะฮะ เป็นเรื่องปกตินะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวอาร์มพามาดูโครงสร้างอีกฝั่งหนึ่งของรถกันนะฮะเดี๋ยวอาร์มปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอาร์มพามาดูโครงสร้างของรถนะฮะเดี๋ยวเราแวะดูกระจกกันก่อน ตัวนี้นะเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานนะฮะมีโตโยต้ามีโลโก้โตโยต้าอยู่นะฮะมีโลโก้มอกนะฮะเรียบร้อยครับ บอกเลยว่ากระจกของเราเป็นกระจกแท้จากโรงงานนะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็นกระจกกันเสียงแล้วนะฮะ2ชั้นเลยนะฮะบอกเลยว่า feeling การขับนะฮะคันนี้นะฮะบอกเลยว่า คล้ายๆแคมรี่เลยนะฮะด้วยความที่เขาเปลี่ยน ระบบล้อมาใหม่นะฮะก็คือจะเป็นระบบ ปีกนกนะฮะทั้ง4ล้อนะฮะเวลาเราขับลงหลุมหรือขับรถที่ พื้นที่มันขรุขระบอกเลยว่าคันนี้นะฮะนิ่มมากๆนะฮะ ภายในนะฮะตัวนี้นะฮะ บอกเลยเบาะหลังกว้างมากๆนะฮะเป็นเบาะสีเบจตัดกับสีเทาแบบนี้นะฮะเป็นเทาดำนะฮะสวยๆแบบนี้เลย ตัวเบาะนะฮะมีเขาเรียกว่าตัวตะข่ายรูๆแบบนี้ระบายอากาศได้ดีเวลานั่งนานๆนะฮะบอกเลยว่า feel good แน่นอนฮะมาพร้อมกับแอร์หลังแบบนี้เลยรถแพงๆนะฮะมีมาให้คันนี้มีมาให้เช่นกันนะฮะในราคา 519,000 บาทฮะแต่ได้แอร์หลังแบบนี้นะฮะเหมือนรถผู้บริหารเลยนะคันนี้นะฮะ แน่นอนนะฮะรถคันนี้คุ้มค่ามากๆนะฮะใครที่จะซื้อไปขับ Grab ขับ Bolt นะฮะ หรือซื้อไปปล่อยเช่านะฮะคันนี้นะคุ้มค่ามากๆเลยไม่แสนโลนะฮะประวัติศูนย์ตลอด 10,000นะฮะคันนี้นะฮะรับประกันโครงสร้างแน่นอนนะฮะรถเรานะฮะไม่เคยโดนจมน้ำนะครับ ไม่เคยโดนชนหนักนะฮะบอกเลยว่ารับประกันเลยนะฮะจากทางเพชรยนต์นะฮะรถดีๆเกรด A นะฮะโทรมาที่ 062-268-0068 นะฮะอ่ะ ข้ามเรื่องกันไปหน่อยเดี๋ยวอาร์มพามาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างว่ายังสวยๆเดิมๆอยู่หรือเปล่าอ่ะ เห็นไหม แงะกันให้ดูเลย แบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้นะเม็ดอาร์ตยังสวยงามอยู่เลย รอยคีบสียังอยู่นะฮะรอยคีบสียังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยรอยคีบสียังมีอยู่นะครับ อาร์มขออนุญาตเก็บ แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวอาร์มพามาดูโครงสร้างฝั่งประตูหน้านะฮะว่ายังสวยอยู่หรือเปล่าเรามาดูรอยเม็ดอาร์ตกันนะครับ บอกเลยนะฮะทางเพชรยนต์นะฮะเราคัดสรรแต่รถดีๆมาให้คุณลูกค้าเลย รถใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะรถนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นรถสำนักงานนะฮะ ประวัติศูนย์ทุกคันนะครับรถสำนักงานใครบอกว่ารถสำนักงานดูแลไม่ดีดูแลดีแน่นอนนะฮะเพราะว่าบางทีรถบ้านนะฮะเราไม่รู้ว่าเขาเข้าศูนย์ตลอดหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเขาเข้าศูนย์ฟรีแค่ 50,000 โลภายในแค่ 50,000 โลใช่ไหมฮะแต่อันนี้เป็นรถ สำนักงานนะฮะมันต้องเข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอดอยู่แล้วนะฮะ บอกเลยว่าไว้ใจได้นะฮะรถสำนักงานสวยๆแบบนี้นะฮะหายากนะฮะรถเราบอกเลยว่าไม่เคย ติดแก๊สมาก่อนนะฮะคันนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะจากที่เพชรยนต์นะฮะรอยเม็ดอาร์ตยังสวยงามอยู่แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวอาร์มพาไปชมข้างในนะฮะเดี๋ยวขอเข้าไปนั่งในรถแป๊บหนึ่งนะครับ ครับมาในส่วนของภายในรถนะฮะตัวนี้นะฮะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะฮะเป็นรีโมททรงใหม่นะครับสวยๆแบบนี้เลยเป็นเขาเรียกว่าทรงคางหมูนะฮะสวยแบบนี้เลยนะฮะเป็นกุญแจรีโมทนะฮะ ปุ่มสตาร์ทนะฮะตัวนี้นะฮะย้ายจากตัวเก่าแล้วนะฮะตัวเก่าจะอยู่ปกตินะฮะตัวเก่าจะอยู่ทางขวามือนะฮะตอนนี้นะย้ายมาอยู่ทางซ้ายมือแบบนี้เลยนะฮะปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าได้เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะฮะสวยๆแบบนี้เลย แบบนี้อาร์มปิดให้ดูอันนี้เพิ่มแอร์นะฮะลดแอร์สวยๆแบบนี้หรือใครจะเปิดเป็นออโต้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น วิทยุ FM AM CD นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะดีไซน์เรียบหรูดูแพงนะฮะเรียบโก้แน่นอนครับคันนี้นะฮะ เรามาดูคอนโซลหน้ากันดีกว่า ตัวคอนโซลหน้านะฮะบอกเลยว่ากว้างมากๆนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นสีเบจนะฮะตัดกับสีดำนะฮะแล้วก็เดินเส้นเป็นสีบอลเทานะฮะสวยๆแบบนี้เลยคอนโซลหน้ากว้างมากๆนะฮะบอกเลยว่าใครกำลังหารถที่แบบว่านั่งสบาย ขนของได้เยอะ นะฮะผมแนะนำเลยตัวนี้นะฮะ Toyota Altis 1.6G นะฮะมาพร้อมแอร์ข้างหลังเย็นๆฉ่ำๆเลยรับประกันแอร์แน่นอนนะฮะว่าเย็นฉ่ำนะฮะเหมาะสำหรับ อากาศร้อนๆจะอากาศร้อนๆของประเทศไทยนะฮะถ้าเจอรถแอร์ฉ่ำๆแบบนี้บอกเลยว่าหายเหนื่อยครับ มาในส่วนของพวงมาลัยนะฮะตัวนี้นะฮะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะมีปุ่มรับสายวางสายให้นะฮะมาพร้อมกับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุตรงนี้เลย นะฮะบอกเลยว่าพวงมาลัยสวยงามมากๆนะฮะจับถนัดมือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะตัวนี้นะฮะได้เป็นเกียร์ CVT 7 สปีดแบบนี้เลยนะฮะเกียร์สวยมากนะฮะดีไซน์คอนโซลตรงกลางนะฮะบอกเลยว่าชนะเลิศเลยฮะสวยๆแบบนี้เลย ตัวพักแขนนะตัวนี้นะได้เป็นหนังนะครับได้เป็นหนังสีเทาดำแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลย การวางแขนผมบอกเลยว่าสบายมากๆนะฮะเจ้าตัว Toyota Altis นะฮะ รถ Toyota นะฮะเป็นรถที่ผมรู้สึกว่า การออกแบบดีไซน์ curve การนั่งนะฮะผมบอกว่าสบายสุดๆเลยฮะจากที่นั่งมานะฮะขับก็ไม่เมื่อยนั่งก็ไม่เมื่อยนะฮะสบายๆเลยนะฮะ Toyota Altis นะฮะ เดี๋ยว ขออภัยนะฮะเรามาดูในส่วนอื่นๆของหน้ารถกันดีกว่า ตัวนี้นะฮะม่านบังแดดวัสดุยังดีสวยๆใหม่ๆน้องๆป้ายแดงเลยฮะมาพร้อมกับ กระจกแบบนี้เลย ตัวนี้นะฮะได้ไฟตรงกลางมาเป็นไฟแบบนี้นะฮะได้2ดวงนะฮะแต่ตัวก่อนนะจะได้เป็น4ดวงนะฮะตัวนี้ลดลงนะฮะเหลือ2ดวงแบบนี้นะฮะ แต่ถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมแค่2ดวงตรงนี้ผมมองว่าก็สว่างแล้วนะครับสำหรับการส่องห้องโดยสารนะฮะ ไฟใหม่ๆแบบนี้เลย ตัวรถนะฮะไม่มีรอยเจิมนะครับไม่มีรอยเขียนรอยอะไรนะฮะบอกเลยว่าสภาพยังเนียนๆสวยๆอยู่นะฮะ ม่านบังแดดสวยๆแบบนี้เลย แข็งแรงนะฮะม่านบังแดด มีกระจกมาให้แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะฮะเรามาดูกันตรงนี้นะฮะเป็นจุดแอร์แบ็กนะฮะที่มีมาให้7จุดนะฮะบอกเลยว่ารถตัวนี้ safe safe เลยนะฮะ แอร์แบ็กมีตรงนี้อีก1จุดนะครับแล้วก็มีใต้ขาอีก1จุดแล้วก็เสาB นะฮะ2อีก1จุดนะฮะ เดี๋ยวอาร์มพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าตัวนี้นะเครื่องยังสวยอยู่หรือเปล่าถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันดีกว่านะครับ มาในส่วนของโซนด้านห้องเครื่องนะฮะตัวนี้นะฮะ เป็นเครื่องตัวเดียวกับรุ่นที่แล้วนะฮะบอกเลยว่าทำไมถึงเป็นรุ่นตัวเดิมนะฮะเป็นเครื่องที่ทนทานนะฮะทางโตโยต้านะฮะอาจจะมีปรับเปลี่ยนมานิดหน่อยนะฮะแต่บอกเลยว่าเป็นเครื่องที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากๆนะฮะตัวนี้นะฮะจะไม่มีฝาครอบเครื่องมาให้นะฮะเนื่องจากว่า ออกแบบดีไซน์รถนะฮะให้แบบมันสปอร์ตนะฮะแล้วก็เวลาขับเคลื่อนนะฮะบอกเลยว่าปลอดภัยมากขึ้นนะฮะเขาเลยตัดฝาครอบเครื่องออกไปนะฮะให้ไม่ให้มันชนตัวฝากระโปรงนะฮะตัวนี้จะไม่มีฝาครอบเครื่องมาให้นะครับ เรามาดูโครงสร้างของตัวเบ้าโช้คกันดีกว่า เบ้าโช้คนะฮะบอกเลยว่าตัวเม็ดอาร์ตนะฮะเห็นไหมครับโครงสร้างยังสมบูรณ์แบบนะฮะยังสวยงามอยู่แบบนี้เลยซีลเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะซีลทางมะพร้าวแบบนี้ เรามาดูกันนะฮะคานทางนี้นะฮะยังสวยงามอยู่นะฮะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวรอยบิดรอยแตกนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะหัวน็อตนะฮะยังไม่มีรอยเคลื่อนรอยไขนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันดีกว่า ฝั่งหนึ่งนะฮะแน่นอนนะหัวน็อตนะฮะยังไม่เคยโดนไขโดนเคลื่อนนะฮะยังสวยๆแบบนี้เลยโครงสร้างนะฮะยังเดิมๆจากโรงงานนะฮะรับประกันเลยนะฮะ มากันที่ฝากระโปรงกันนะฮะ ฝากระโปรงนะฮะยังสวยงามอยู่นะฮะฉนวนกันร้อนนะฮะยังสภาพดีอยู่นะครับ แบบนี้เลยตัวซีลนะฮะบอกเลยว่ายังนิ่มๆอยู่เลยนะฮะเอาเล็บจิกลงได้เลย ฝากระโปรงนะฮะยังรอยแบบยังมีรอยเม็ดอาร์ตนะฮะยังสวยงามอยู่นะฮะยังไม่เคยผ่านการทำสียังไม่เคยโดนชนหนักนะฮะคันนี้นะฮะสวยๆเลยนะฮะมีมอก มีแท็กมาให้ยังสวยงามอยู่นะครับ คันนี้นะฮะใครอยากได้เป็นเจ้าของนะฮะ Toyota Altis ผมมองว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆนะทำไม Toyota Altis ถึงขายดีในไทยนะฮะลองหันไปมองแท็กซี่ดูแท็กซี่ยังเป็น Toyota Altis เลยเพราะว่า1ประหยัดน้ำมันนะฮะ2กว้าง3สะดวกสบายนะฮะนึกอะไรไม่ออกนะซื้อ Toyota Altis นะฮะราคามือ2ก็ไม่แรงนะฮะถ้าเทียบกับ segment เดียวกันนะฮะตัวนี้นะฮะราคาป้ายแดงอยู่ที่ 800,000 กว่าบาทนะฮะตอนนี้นะฮะคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะหายไป 300,000 แล้วนะฮะ เจ้าของคนเก่านะผมบอกเลยว่าขาดทุนไปแล้วนะฮะแต่ว่าคนที่กำลังจะซื้อนะฮะบอกเลยว่ากำไรแน่นอนนะฮะตัวนี้นะราคาหายไป 800,000 นะฮะตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,800 บาทนะฮะสวยๆแบบนี้รถสภาพดีๆใหม่ๆแบบนี้นะฮะไม่เพียงแค่แสนโลนะฮะประวัติ ศูนย์นะฮะทุกระยะนะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนนะฮะใครสนใจนะฮะโทรมาที่ 062-268-0068 นะฮะหรือแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาร์มด้วยนะฮะเพื่อที่เวลาอาร์มลงคลิปใหม่ๆนะฮะ คุณลูกค้าจะได้เห็นรถเป็นคนแรกนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ